การทำออรัลเซ็กส์ให้กับภรรยา ทำไมภรรยาจึงบอกว่าเป็นเรื่องสกปรก ไม่ยอมให้ทำ เราจะทำให้เขายอมได้อย่างไรครับ แล้วออรัลเซ็กส์สำคัญไหมกับชีวิตคู่
เอ่อ
สำคัญไหมครับกับชีวิตคู่ ออรัลเซ็กส์
ไม่จำเป็นครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่บางคู่เขาก็มีความสุขถ้าได้มีออรัลเซ็กในกิจกรรมทางเพศซึ่งกันและกัน
นั่นน่ะสินะเออ
แต่บางคู่เนี่ยถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ คือแต่ละคู่ไม่เหมือนกันคนนี้นี่คือผู้ชายเขาอยากทำให้ผู้หญิงใช่ไหมฮะแต่ผู้หญิงไม่อยากให้ทำเพราะว่าผู้หญิงบอกว่าสกปรก
อืม อืม สกปรกนะ
จริงๆแล้วในทางทางการแพทย์เนี่ยระหว่างช่องคลอดกับช่องปากเนี่ยต้องถือว่าช่องปากนี่สกปรกนะครับ
กว่าช่องคลอดอีก
อ่าเพราะว่าในช่องคลอดเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งชื่อจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส ฮะก็จะคุณคุณชื่อนะฮะ
อ๋อเหรอ ที่อยู่ในนมเปรี้ยวเนี่ยนะ
ฮะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ช่องคลอดเนี่ยมีรสเปรี้ยว เพราะว่าจะมีสภาพเป็นกรดเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราแต่ช่องปากเราเนี่ยไม่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสเพราะฉะนั้นเชื้อราเกิดขึ้นได้ง่าย
อ๋อ จริง
แล้วช่องปากเนี่ยเรากินอาหารอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยเศษอาหารเนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่งอาหารของพวกแบคทีเรียต่างๆเราถึงต้องแปรงฟันเช้ากับแปรงฟันเย็นแต่ช่องคลอดเนี่ยแค่ล้างน้ำทำความสะอาดเท่านั้นก็พอ
อืม อืม
ยกเว้นอาจจะในช่วงประจำเดือนทีนี้ถ้า
อืม
อันนี้มีอุปกรณ์
กรณีที่ออรัลเซ็กเนี่ยกรณีที่คุณผู้ชายเขาป้องกันไม่ให้เรื่องของการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืมอืม
ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีแผ่นที่เราเรียกว่า dental dam
เดี๋ยวเดี๋ยว dental dam
ฮะ dental dental แปลว่าฟัน dam dam แปลว่าเขื่อนเขื่อนกั้นฟันก็จะเป็นลักษณะ
อืม
อืม
แผ่นยางนะครับเหมือนถุงมือ
เขื่อนกั้นฟัน
เหมือนถุงยางอนามัยนะครับซึ่งจะมีความกว้างหกนิ้วยาวสิบนิ้วอันนี้ของต่างประเทศครับพื้นที่ใช้สอยเขาจะเยอะหน่อยนะครับของ
<laughs> สายฝรั่งสายฝรั่ง
คนฝรั่งนี่ตัวโตก็จะทาน้ำด้านหนึ่งแล้วก็โปะไปที่บริเวณ
แล้วเขาระบุไหมฮะว่าด้านไหนหรือด้านไหนก็ได้
เหมือนกันทั้งสองด้าน
อ๋อเหมือนถุงมือเลยนะ
เหมือนถุงมือครับ
เออ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้พวกน้ำหล่อลื่นช่องคลอดอะไรต่างๆเนี่ยมีการติดเชื้อได้
อืม
อืมเดี๋ยวทาด้านทาให้ทาให้เปียกด้านหนึ่ง
ก็ ทาด้านหนึ่ง แล้วก็แนบไปกับ
เอาด้านเปียกนั่นน่ะแนบไป
ครับอ่าลองดูก็ได้ครับเดี๋ยวแก้ม
เอาสาธิตสาธิต
ไม่ต้องละครับ
เอา
ก็
เอาสมมตินะ
ทาน้ำด้านนี้แล้วก็วางแนบไปกับเนื้อมันก็จะแนบสนิทแล้วก็การทำออรัลเซ็กต่างๆก็จะเรียกว่าป้องกันเรื่องการติดเชื้อได้ครับ
อืม
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเวลาร่วมเพศแล้วใช้ถุงยางก็อาจจะลดเรื่องของความสุขลงไปบ้างแต่ว่าเพื่อแลกกับความปลอดภัยแล้วก็เรื่องการติดเชื้อก็คุ้มกัน
เอ้ผมแนะนำนี่เขาทำให้เป็นใสเลยไม่ดีกว่าแล้วเพราะว่ามันปกป้องนะวิวทิวทัศน์เพราะมันนี่มันขุ่นนะ
อืม ถ้างั้นใช้ถุงก๊อบแก๊ปเลยไหมฮะ คราวนี้เมืองไทยเนี่ยไม่มีครับเมืองไทยของเรา
ไม่มีใช่ไหมเออ
อ๋อไม่มี
เนี่ยใช้คอนดอมใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยแล้วตัดออกเป็นแผ่ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้ใช้กรณีเหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ใช้ถุงยางแบบที่ผลิตในไทยก็ได้ครับ